วันนี้มีค่ายดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วครับ แถมยังเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกเลย กับงาน SHT NMU Camp เปิดโลกกว้างสู่สายวิทย์สุขภาพครั้งที่ 1 ในรูปแบบออนไลน์ จัดโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ซึ่งภายในค่ายน้องๆ ก็จะได้ทั้งความรู้ กิจกรรมสนุกๆ รู้จักเพื่อนใหม่ๆ และได้มาทำความรู้จักกับสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ และค้นหาตัวตนที่ใช่กับ 5 สาขา งานนี้สนุกและได้ความรู้แน่นอน ค่ายนี้จะจัดขึ้นวันที่ 5-7 พฤศจิกายน 2564 ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook SHT NMU Camp เปิดโลกกว้างสู่สายวิทย์สุขภาพ รับสมัครกันตั้งแต่วันนี้จนถึง 24 ตุลาคมนี้ เฉพาะน้องๆม.ปลายเท่านั้นนะครับ